สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นก็มีจัดส่งรถ Toyota Hilux Vigo ปี สองพันแปด หรือว่าปี สองห้าห้าหนึ่ง นั่นเองคันนี้นะครับคันนี้เป็น Vigo สองจุดห้า E Inter นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ จัดส่งนะครับทาง อำเภอสุวรรณภูมินะครับผมนะฮะก็เลยไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูว่า จนถึงบ้านลูกค้านะครับผมนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ส่งจริงนะครับลูกค้าจองจริง อ่ะนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าสุวรรณภูมินะครับ มาเพิ่งผ่านเมืองสวงมานะครับผ่านมาก็มาเจอ <laughs> ฝนตกนะครับ โอ้ยทุกวันเลยนะครับที่จะส่งรถลูกค้านะครับเพราะว่าทางเราก็ไม่มีรถสไลด์ด้วยนะครับก็มีการแค่ขับส่งนะครับ พอขับส่งก็มาเจอในเรื่องของดินของเรื่องของฝนนะครับ ยังไงก็ต้องได้ล้างให้ลูกค้านะครับผมนะเพื่อให้ลูกค้าได้รถ สวยๆนะครับ อ่ะนะครับ น่าจะอีก ไม่ไกลนะครับลูกค้าก็ อยู่อำเภออะไรจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดตามดูกันไปนะครับผม อันนี้เราก็ฟรีน้ำมันเต็มถังด้วยนะครับผมนะฮะก่อนถึงบ้านลูกค้านะครับ นี่นะครับก็รอดูฝนตกด้วย อ่ะนะครับทีนี้เราใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เจอแดดแล้วสบายใจแล้วนะครับเมื่อกี้เพิ่งล้างรถมานะครับ เพิ่งล้างรถมาเลย นะครับจะเข้าโพนทรายแล้วใกล้บ้านลูกค้าประมาณ หกเจ็ด กิโลนะครับผมก็น่าจะถึง นะครับ